สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อช่องยายกิตกินโชว์ YouTube ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ยายกิตสิมาอัปเดตข่าวสารบ้านกกอกคดีชมพู่ฟังต่อเนาะค่ะเนาะก่อนที่ฟังข่าวค่ะพี่น้องค่ะมาตอบคำถาม เอฟ ซี ก่อนเด้อพี่น้องค่ะ เอฟ ซี เพิ่นเป็นห่วงพี่น้องค่ะ <coughs> เพิ่นถามมาว่า <laughs> ยายกิตเสียงเจ้าก็เป็นแนวนี้เจ้าบ่สำบายบ่เจ้าพักผ่อนแหน่เด้อเจ้าจะนอนดึกหลายนะพี่น้องค่ะยายกิตก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเด้อพี่น้องค่ะยายกิตสบายดีค่ะพี่น้องค่ะแค่เป็นภูมิแพ้พี่น้องค่ะเนาะบ่เป็นหยังพักผ่อนแล้วมันก็หายพี่น้องค่ะ <coughs> อันที่เสียงแบบนี้นะพี่น้องค่ะอ่าว่าง่ายว่ามันเสียงแหบพี่น้องค่ะแล้วก็ตื่นขึ้นมาใหม่เนาะมันบ่ทันได้กินข้าวพี่น้องค่ะมันก็เลยเสียงประมาณนี้พี่น้องค่ะถ้าสมมุติว่านอนพักผ่อนเพียงพอแม่นบ่หรือว่าดื่มน้ำเยอะๆหรือว่าอ่าพักผ่อนนี่ล่ะพี่น้องค่ะแล้วมันก็สิเสียงมาเป็นปกติเนาะค่ะเนาะเป็นภูมิแพ้พี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณที่เพิ่นเป็นกำลังใจแล้วก็ห่วงใยนะพี่น้องค่ะบอกให้ยายนอน <coughs> เยอะๆนะก็ขอบคุณเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะแจ้งให้ทราบแล้วเด้อพี่น้องค่ะเป็นคนเสียงแหบพี่น้องค่ะประมาณนั้นแหละ <coughs> สำหรับมื้อนี้พี่น้องค่ะก็สิมาอัปเดตข่าวสารบ้านกกอกคดีชมพู่ให้ฟังพี่น้องค่ะต่อจากมื้อวานนี้เด้อพี่น้องค่ะ <coughs> ที่ว่านางแตนพี่น้องค่ะแม่นบ่นางแตนเอออ่าไปมอบพี่น้องค่ะไปรายงานตัวเนาะแม่นไปมอบตัวพี่น้องค่ะไปรายงานตัวที่สภ.กกตูมแม่นบ่ข้อหานะพี่น้องค่ะข้อหาอันที่สี่กับนายพลเนาะข้อหาอันอันมันพ่วงประเด็นที่สี่นะพี่น้องค่ะเอ่อเขาเรียกพี่น้องค่ะอ่าผู้ซอยพี่น้องค่ะผู้ซอยนายพลเนาะที่ซ่อนเร้นอำพรางศพหรือว่าไปจัดการพื้นที่ก่อนเจ้าหน้าที่สิขึ้นไปนะพี่น้องค่ะพื้นที่ที่พ้อศพประมาณนี้เนาะเป็นข้อหานี่พี่น้องค่ะก็มีทั้งโทษจำและโทษปรับเนาะพี่น้องค่ะประมาณนั้นก็ไปรายงานโตนะพี่น้องค่ะไปแจ้งไปไปรับทราบนะพี่น้องค่ะพร้อมด้วยทนายแม่นบ่พี่น้องแล้วก็มีการเซ็นเนาะพี่น้องค่ะเซ็นลายชื่อลายมือแล้วก็เอานิ้วมือทั้งทั้งสิบนิ้วนะพี่น้องค่ะแม่นบ่แปะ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 ลายมือไปพร้อมนะสามครั้งเนาะพี่น้องค่ะหลังจากนั้นก็ได้มาแถแถลงข่าวแม่นบ่พี่น้องค่ะกับทนายพี่น้องค่ะนอนไม่หลับจังสั้นจังซี่แม่นบ่เพราะทนายเป็นคนเว้าเนาะพี่น้องค่ะบาดที่นี่ก็แถลงแบบว่าเฮ็ดให้น่าสงสารนะพี่น้องค่ะหลังจากนั้นนะพี่น้องค่ะอ่าขึ้นรถพี่น้องค่ะสิไปกินข้าวเนาะไปกินข้าวพี่น้องค่ะไปกินซุกเล็กนะพี่น้องค่ะแม่นบ่ตอนที่ขึ้นอยู่เทิงรถนะพี่น้องค่ะก็มีการสัมภาษณ์กันพี่น้องค่ะมีการสัมภาษณ์กันว่าพี่น้องค่ะเออนู่นนี่นั่นจังซี่นะพี่น้องค่ะแม่นบ่เรื่องเกี่ยวกับคดีอ่าความรู้สึกเป็นจังใดตื่นเต้นบ่นู่นนี่นั่นนี่นะส่วนนางแตนเราก็ตอบว่าก็ว่าเป็นกังวลแม่นบ่พี่น้องค่ะแต่ว่าพี่น้องค่ะมันประเด็นมันอยู่ตรงนี้แต่ว่านายพลพี่น้องค่ะนายพลหรือว่าเจ้าเนเนาะพี่น้องค่ะมันบอกว่าพี่น้องคะบอกว่าเจ้าหน้าที่ตอนอ่านหมายเรียกนะพี่น้องคะว่ามือสั่นว่าสั่นพี่น้องคะว่ามือสั่นเนาะว่าที่นี่ว่าเขาย่านมือสั่นน่ะนะพี่น้องคะเออประมาณนั้นแหละแล้วทนายกับท่านกับพยายามบอกว่าเขาบ่ได้มือสั่นเขาบ่ได้ย่านแม่นบ่พี่น้องคะเขา เออ เขาเอิ้นว่ายังพี่น้องคะเขาหนาวแปลว่าไงว่าตอบแทนนายพลใหญ่บองสั่นออกกล้องออกข่าวนะพี่น้องคะแม่นบ่แต่ว่านายพลบ่ฟังพี่น้องคะเพิ่นก็เว้าถึง อดีตก่อนไปพร้อมนะพี่น้องคะว่าเจ้าหน้าที่ก่อนหน้านี้ยังย่านก็นั่นนะพี่น้องคะยังสั้นยังนุ่นยังนี่แม่นบ่นี่ล่ะบาดที่นี่พี่น้องคะมันก็เลยไปถึงหูคุณอัดถึงหูเจ้าหน้าที่แม่นบ่พี่น้องคะนะมันอาจจะเป็นข้อหาหมิ่นประมาทก็ได้แม่นบ่ทางคุณอัดท่านก็เลยออกมาตอบพี่น้องคะเจ้าหน้าที่ท่านไม่ได้กลัวท่านไม่ได้สั่นเด้ท่านไม่ได้มือสั่นเด้ท่านอ่านปกตินะพี่น้องคะคนที่มือสั่นนี่นะเป็นเนกับเถิกพี่น้องคะแม่นบ่ตอนสั่นตอนไหนล่ะสั้นตอนที่เขาให้เอานิ้วนิ้วโป้พี่น้องขานิ้วซี่นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยทุกนิ้วพี่น้องขาแม่นบ่แปะแปะแปะลายมือนะพี่น้องขาเซ็นก่อนเด้แล้วก็เอาเอานิ้วทั้งสิบนะพี่น้องขาแม่นบ่แปะแปะแปะนะพี่น้องขาสามครั้งพี่น้องขาคนที่สั้นเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่เพราะเจ้าหน้าที่ท่าน อ่าออกหมายเรียกมันว่าพี่น้องขาท่านมามีจิไปสั้นอยู่แล้วนะคนที่สั้นก็คือว่าไงว่า อ่าอ่าที่ว่าผู้ต้องหานะพี่น้องคะผู้ต้องหาได้แล้วแล้วแล้วเนาะพี่น้องคะคนที่สั้นเนี่ยนะผู้ว่า จำเลยนะพี่น้องคะไม่ว่าคือตอนนี้เป็นผู้ต้องหาแล้วพี่น้องคะเป็นผู้ต้องหาทั้งสองท่านแล้วเรียกพี่น้องคะนายเนแม่นบอกกับนางแตนเป็นผู้ต้องหาในคดีผลไม้พี่น้องคะนี่ละแม่นบ่เออ ประมาณนั้นพี่น้องคะ ส่วนว่าในเนออกมาว่าว่าตำรวจกลัวหรือว่าตำรวจสั้นๆมือสั้นน่ะนะเกรงๆน่ะนะคล้ายๆแบบว่าอ่ามันทำนองแบบว่าเฮ็ดให้ตำรวจเสียชื่อเสียงแม่นบ่พี่น้องขานี่ล่ะนะท่านอัดก็ออกมาคุณอัดนะพี่น้องขาก็ออกมาบอกเราเด้อว่าตำรวจท่านบ่ได้สั่นเออนี่นะคนสั่นเนี่ยคือเจ้าเนพี่น้องขาแม่นบ่นี่ล่ะเออจะออกมาเว้าจังซี่นะแม่นบ่พี่น้องขาเป็นหยังจังสิบ่สั่นแม่นบ่เพราะว่าเขาเอาลายมือเจ้าของเนี่ยไปพิมพ์แปะๆว่าผู้ต้องหาแม่นบ่พี่น้องขาเป็นผู้ต้องหาในคดีชมพู่ทั้งสองคนทั้งผัวทั้งเมียแม่นบ่แต่ว่าเมียเนี่ยโดนสองข้อหาพี่น้องขาแม่นบ่ข้อหาอ่าเคยเนี่ยพี่น้องขาไปทำความสะอาดสถานที่ก่อนเจ้าหน้าที่ขึ้นไปเนาะข้อหาที่สองนะพี่น้องขาอำพรางศพนะพี่น้องขาหรือว่าเป็นผู้ช่วยนะผู้ช่วยเจ้านี้เนาะส่วนเจ้านี้ก็ใส่สี่ข้อหาบ่พี่น้องขาหนึ่งภาคเด็กอ่าอายุสิบห้าปีลงมาแม่นบ่สองทอดทิ้งเด็กอายุเก้าขวบแม่นบ่พี่น้องขาสามซ่อนเล้งอำพรางศพนะพี่น้องขาศพแม่นบ่พี่น้องขาสี่นี่นะฆ่าคนอื่นโดยเจตนานะพี่น้องขาแม่นบ่ขาน้องผลไม้นี่นะสี่พี่น้องขาไอ้ข้อหาที่สี่นี่ประหารชีวิตแม่นบ่พี่น้องขาประมาณนั้นแล้วบาดที่นี่พี่น้องขา เรื่องมันบ่ไปจบอยู่ตั้งแต่คดีอาญาเด้พี่น้องขาอันนี้เป็นคดีอาญาเนาะบาดที่นี่พี่น้องขาคุณอาร์ตพี่น้องขากับเจ้าหน้าที่นะพี่น้องขาท่านไม่ยอมแม่นบ่พี่น้องขาท่านสิแจ้งข้อหา อ่าพี่น้องคะยังล่ะอ่าข้อหาอัน ยังอ่ะพี่น้องคะข้อหาแพ่งพร้อมพี่น้องคะที่ว่าได้จ่ายตังค์นี่นะแม่นบ่อันนี้ข้อหาอันนี้เป็นคดีอาญาเนาะพี่น้องคะที่ว่าฆ่าคนนี่นะคดีอาญาเนาะบัดที่นี่มาเป็นคดีเกี่ยวกับการเงินบ่พี่น้องคะคดีแพ่งพี่น้องคะนี่ล่ะคุณอัดและเจ้าหน้าที่เด้อพี่น้องคะจะเรียกร้องค่าเสียหายให้แม่ผลไม้คนตายนะพี่น้องคะเรียกร้องนายพลและนางแตนนี่นะเป็นจำนวนเงินห้าล้านบาทพี่น้องคะเออนี่นะแม่นบ่มันบ่ได้จบที่คดีอาญาติดคุกหรือว่าประหารชีวิตอย่างเดียวพี่น้องคะแม่นบ่ต้อง <coughs> เรียกร้องค่าเสียหายให้แม่ผลไม้ผู้สูญเสียห้าล้านบาทพี่น้องนี่ละเออนี่ละผู้ใดสีสั้นบัดที่ไหนแม่นบ่พี่น้องคะเจ้าเนและคุณเถิกเด้อสีสั้นนะมือสั่นบ่แม่นแม่ผลไม้เด้แม่นบ่พี่น้องคะแล้วก็บ่แม่นเจ้าหน้าที่ตำรวจเด้มือสั่นคนสีสั้นเนี่ยคือเนและเถิกพี่น้องคะนี่ล่ะเนาะเป็นสองเป็นสองอย่างเด้พี่น้องคะคดีอาญาก็ต้องเดินเรื่องไปแม่นบ่ตามด้วยคดีแพ่งพี่น้องคะนะเรียกร้องความเสียหายเป็นจำนวนเงินห้าล้านบาทเด้อนี่ละเตรียมไว้แม่นบ่พี่น้องคะสมมุติแม่นบ่เขาสู่คดีหลุดแม่นบ่พี่น้องคะกะหลุดนะพี่น้องคะแม่นบ่กะจากจำเลยกะสิกลายเป็นคนบริสุทธิ์แม่นบ่สมมุติหลุดนะ สมมุติว่าสู่คดีไปบ่หลุดแม่นบ่พี่น้องคะนะเสียตังค์พร้อมห้าล้านบาทและโดนประหารชีวิตพี่น้องคะคดีนี่สูงสุดเด้โดนประหารชีวิตนะพี่น้องคะแม่นบ่เพราะว่าหยังเพราะไม่รับสารภาพพี่น้องคะนะมันไม่เป็นประโยชน์แม่นบ่สมมุติเด้อสมมุติว่าเจ้าของเฮ็ดเนี่ยนะรีบรับสารภาพแม่นบ่แต่ว่าถ้าตัวเองไม่ได้ทำโอเคสู้ไปถึงชั้นศาลสูงสุดก็ไม่มีใครว่านะแม่นบ่พี่น้องคะ นี่ละเมื่อวันที่เจ็ดเด้อพี่น้องคะเพิ่นสิรวบรวมเอกสารทุกอย่างส่งฟ้องอัยการเพื่อส่งฟ้องศาลต่อไปพี่น้องคะวันที่เจ็ด เออนี่แม่นบ่พี่น้องคะเตรียมตัวแม่นบ่พี่น้องคะเตรียมตัวเตรียมเงินทุกอย่างเลยล่ะเนาะไปเพื่อประกันตัวเองสมมุติว่าศาลเขาเพิ่นให้ประกันเนาะพี่น้องคะถ้าเพิ่นบ่ให้ประกันก็ก็คือแล้วแต่ศาลพินิจพิจารณาเนาะพี่น้องคะเพราะว่ามันเป็นคดีสูงสุดนะพี่น้องขาแม่นบ่นี่ละพี่น้องขาอย่ากลางให้มากนักแม่นบ่เออเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ทำงานเรียบร้อยแล้วแม่นบ่พี่น้องขาฉะไหนออกมาเว้าสื่อทั่วโลกแม่นบ่พี่น้องขาว่าเจ้าหน้าที่มือสั่นเอออ่านหมายเรียกมือสั่นได้อย่างไรแม่นบ่พี่น้องคะมันเป็นดูหมิ่นเจ้าพนักงานเพิ่นแม่นบ่พี่น้องคะเสียหายพี่น้องคะแม่นบ่ประมาณนั้นพี่น้องคะบาดที่นี่แม่นบ่สำหรับ เอฟ ซี ทั้งฝ่ายตรงข้ามเด้อพี่น้องคะฝ่ายของนี้นี่นะแม่นบ่เออออกมาเรียกร้องออกมาเว้าแม่นบ่เออว่าพี่น้องคะเออว่าเจ้าหน้าที่นี่นะใครเป็นคนออกหมายเรียกนางแตนนะพี่น้องคะแม่นบ่เออนี่นะเออมีหลักฐานอย่างไรนางแตนขึ้นไปอย่างไรนู่นนี่นั่นใครเห็นเหลือเนี่ยนะ อันนี้มันเป็นคำถามดูหมิ่นเจ้าพนักงานหน้าที่อีกเด้อพี่น้องขาแม่นบ่เจ้าหน้าที่พนักงานนี่นั่นบ่พี่น้องขาท่านได้รับคำสั่งจากอัยการนะที่ตั้งข้อหานางแตนนี่นะพ่วงกับนายพลนี่นะพ่วงไปหาผัวแม่นบ่พี่น้องขาท่านไม่ได้ตั้งเองท่านได้รับคำสั่งจากอัยการเพราะว่าหยังล่ะพี่น้องขา เพราะว่าอัยการนี่นะท่านเห็นข้อมูลหลักฐานและพยานชี้ชัดชัดเจนแล้วท่านก็เลยได้สั่งพี่น้องคะออกคำสั่งลงคำสั่งให้เจ้าพนักงานสอบสวนนี่นะแม่นบ่เรียกสอบสวนนางแตนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคดีอันอำพรางศพและอ่าเก็บกวาดสถานที่ก่อนเจ้าหน้าที่ขึ้นไปนะพี่น้องขาแม่นบ่นี่ละก็ต้องเคารพในหน้าที่ของอัยการแม่นบ่พี่น้องขาท่านเห็นสำนวนเรียบร้อยแล้วแม่นบ่เออจังกล้าให้เจ้าพนักงานหน้าที่มาสอบสวนใหม่แม่นบ่เออตั้งคดีให้นางแตนนี่นะแม่นบ่เออถามว่าฝอยเส้นขนเส้นผมเส้นอะไรก็ช่างนางแตนแม่นบ่ไปตกที่นั่นได้อย่างไรเนี่ยนะนางแตนต้องไปตอบคำถามไม่ใช่ศาลหรืออัยการไปตอบคำถามนะเออแม่นบ่พี่น้องคะอัยการท่านถามแม่นบ่หรือว่าเจ้าหน้าที่ท่านถามแม่นบ่นางแตนพ่อนางแตนเป็นผู้ต้องหาแม่นบ่พี่น้องคะผู้ต้องสงหาแม่นบ่พอเป็นเป็นถูกสงสัยแล้วแม่นบ่พี่น้องคะต้องเป็นคนคำตอบแม่นบ่ต้องตอบแม่นบ่ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่สิไปตอบแม่นบ่เจ้าหน้าที่มีมีมีตำแหน่งถามนะถามเถอะเพราะเจ้าหน้าที่เป็นหยังล่ะเจ้าหน้าที่เป็นโจทก์นะโจทก์มีหน้าที่ถามเออจำเลยและผู้ต้องหาแม่นบ่พี่น้องคะว่าที่จำเลยเนี่ยแม่นบ่เออ มีหน้าที่ตอบแม่นบ่เขาถามมาเส้นไปตกอยู่แรงไรก็อธิบายไปทีละขึ้นไปตอนไหนอะไรยังไงแม่นบ่พี่น้องคะนี่ล่ะสิไปถามย้อนเขาขึ้นได้จังไดว่าใครเห็นน่ะนะแม่นบ่พี่น้องคะเขาไม่บอกหรอกว่าใครเห็นมันมีหลักฐานและพยานนะไปเว้ากันอยู่ชั้นศาลแม่นบ่พี่น้องคะอันนี้ชั้นสอบสวนแม่นบ่เจ้าของนี่นะมีหน้าที่ชี้แจงแม่นบ่เออชี้แจงความบริสุทธิ์ของเจ้าของนี่นะแม่นบ่ชี้แจงข้อกล่าวหาแม่นบ่ถ้าสมมติว่าบ่อยากให้มัน เออไปถึงศาลแม่นบ่พี่น้องคะชี้แจงตอนนี้แม่นบ่เอาหลักฐานออกมาแม่นบ่เพิ่นก็จะได้พิจารณาแม่นบ่พี่น้องคะอันนี้ตัวเองไม่มีหลักฐานอะไรทั้งนั้นแม่นบ่พี่น้องคะตอบบ่ได้แม่นบ่นี่ละเจ้าหน้าที่ก็เลยรวบรวมพี่น้องคะจะยื่นฟ้องส่งศาลเด้อพี่น้องคะแม่นบ่เมื่อวันที่เกตส่งอัยการหลังจากนั้นก็สิถึงศาลนะพี่น้องคะนี่แหละถ้าเรื่องถึงศาลแล้วแม่นบ่พี่น้องคะจะเป็นจำเลยและโจทก์ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องคะนี่นะอันนี้คือว่าที่จำเลยอยู่เนาะพี่น้องคะว่าที่จำเลยเด้แต่ว่าผู้ต้องหานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเป็นผู้ต้องหาพี่น้องขาแม่นบ่ในคดีผลไม้เด้พี่น้องขาแม่นบ่นี่ละส่วนคดีอื่นๆก็สิตามมาแม่นบ่พี่น้องขาคดีหยังล่ะพาผู้ต้องหาหลบหนีเข้ากรุงเทพกับพันในแล้วเด้พี่น้องขาแม่นบ่นี่ละคดีอาญาติดคุกตลอดชีวิตหรือว่าประหารแม่นบ่ของบางนี้นี่นะพร้อมด้วยคดีแพ่งเด้อพี่น้องขา อ่าคุณอัดและอ่าเจ้าพนักงานหน้าที่สิเรียกร้องค่าเสียหายให้แม่ผลไม้เป็นจำนวนเงินห้าล้านบาทพี่น้องคะนี่แหละเนาะแล้วก็มาเจอกันเด้อพี่น้องขาในไลฟ์สดรายละเอียดต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้แค่นี้พี่น้องขาเจอกันใหม่ในไลฟ์สดจ้ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเลิฟๆค่ะ